สวัสดีเจสัน
อ่า
ราช
ดูลีลาไปก่อนดูลี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราสองคนในรายการบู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 ไว
Y O M G
นี่เราจะคุยบางเรื่องนะฮะ
ฮะ
เน้นเอามันมโน
ถูกต้อง
มีข้อมูลบ้างแต่เน้นมโนซะส่วนใหญ่นะครับแล้ววันนี้เรากลับมาคุยอีกครั้งใน
ครับ
Kamen Rider Build
บลู คืองวดที่แล้วเรามโนกันไปแล้ว
อ่า
ว่า รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะ
อ่า
เพิ่งหลุดออกมาเต็มๆเลยครับผมกับ Kamen Rider Build ตัวใหม่ล่าสุด
มา มาทั้งตัวเลย
ถูกต้อง
อืม
เฮเซ Kamen Rider คนที่สิบเก้า
คือจริงๆแล้วเนี่ยตามทฤษฎีมโนที่เราเคยคุยกันไว้เนี่ย
ฮะ
Kamen Rider คนเนี้ย
ครับ
จะต้องเป็นคนมาปิดทศวรรษตั้งแต่ดับเบิลเป็นต้นมา
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ยพอออกมาปุ๊บดันมีความเหมือนดับเบิลมากๆ
เขาว่ากันว่าเป็นเป็นดีไซน์เก่าของ Rider Double ผู้กำกับเขาให้สัมภาษณ์ลงหนังสืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะเขาเหมือนมันเอาดีไซน์ของ
เออ
Rider Double เนี่ยที่เคยเคยคุยกันไว้ก่อนที่ออกมาเป็น Double เนี่ยกลับมาเป็นตัวนี้
อืม อืม
นะฮะก็คือเอาความเป็นเครื่องจักรกับสัตว์มาผสมร่างกัน
อื
ออกมาเป็น Kamen Rider Build
มคือดับเบิลเนี่ยเป็นแปลงร่างผ่านไกอา Memory
ครับ
เออ
แต่อันนี้แปลงร่างผ่านขวดซึ่งขวดที่มันออกมาเราก็
มันมีมันมีคำ official เรียกหรือยังฮะ
Bottle Tank นะฮะ
อ่าก็คือขวดอะไรสักอย่าง
อ่าขวดอะไรสักอย่างแต่ว่าข้างในนี้มันจะบรรจุพลังงานไม่เป็นสัตว์ไม่แล้วก็เครื่องจักรกลไว้พี่อืม
อืม
เช่นฟอร์มหลักเนี่ยของเขาชื่อ Rabbit Full Bottle กับ Tank Full Bottle นะฮะ
อ๋อก็คือมันเหมือนไกอา Memory แหละ
เออ
คือกระต่าย
ครับ
กับแท้งคือรถถัง
รถถัง
อัดขวดไว้
รวมร่างกัน
Rabbit Full Bottle กับ Tank Full Bottle ใส่เข้าไปเป็นฟอร์มหลัก
ครับ
Rabbit Tank
อืม ครับผม
อ่าถ้าเกิดเป็นถ้าเป็นดับเบิลก็จะเป็นไซโคนโจ๊กเกอร์
ครับเรายังไม่แน่ใจว่ามันจะมันจะเล่นกิมมิคเหมือนดับเบิลแบบใช้สองคนเหมือนเดิมหรือเปล่า
ไม่นะเออแต่แต่จริงๆตอนนี้เนี่ยนักแสดงที่มาเล่นเป็น Kamen Rider Build เนี่ยยังไม่เปิดเผย
ยัง
ณณวันที่บันทึกเทปนี้นะฮะ
ช่วงต้นสิงหามันจะมี movie ของ Ex-Aid ตัวสุดท้าย
อืม
ซึ่งอันนั้นแหละที่จะเป็นการเปิดตัว Kamen Rider Build ครั้งแรกในภาพยนตร์
อ่าคือคือจะบอกว่าแฟนแฟน Rider ที่ตามตามมาอยู่แล้วเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีกับฟอร์มการนำเสนอแบบนี้คือคือมันจะเป็นทุก
ใช่
Rider เลยนะแทบแทบทุก
เออเออ
Rider เลยแล้วกัน
ส่งต่อ
คือก็ก็จะมีโผล่มาแบบงงๆแล้วก็มาช่วยสู้
ออกมาอย่างเทพอ่ะ
อ่า
แล้วก็
แล้วก็ไปไปแบบงง
จากไป อีกสิ่งหนึ่งที่คนกำลังรอคอยกันนอกจากตัว character ที่มันออกมาเต็มๆแล้วเนี่ยคือเสียง
ๆอืม
เสียงพากย์ของเข็มขัดกับเสียงเข็มขัดเนี่ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดของประจำ Kamen Rider ของทุกซีรีส์เลย
คือเป็นเป็นสิ่งที่นักสะสมเนี่ยรอคอยมาก
ถูกต้องครับ
อ่าเพราะว่าสินค้าที่บันไดจะนำออกมาจำหน่ายแน่นอนไม่ว่าจะเป็นอาวุธเอ่ยเข็มขัดเอ่ยแล้วก็พวก bottle ต่าง
ดูจากกิมมิคของเล่นที่โผล่มาพี่
ๆอืม
คือมัน สามารถเปลี่ยนแค่ด้านเดียวได้เหมือนดับเบิลเป๊ะเลย
เปลี่ยนเป็นรับบิดนินจา
เออที่มันโผล่ออกมามีอีกะมีปลามงปลาหมึก
อ่า อืม
ที่หลุดๆส่วนใหญ่ที่จะออกอากาศช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันสิบเจ็ด นี่แหละ
อืม
เรียกได้ว่าเขาเป็น line up ของเล่นเนาะเขาก็เลยจะออกออกมาให้เราได้เห็นเห็นกันก่อนนะฮะ
อ่า ครับ
พูดถึงเข็มขัดละกันนะฮะเสียงของเข็มขัดเนี่ยยังไม่มีออกมาว่ามันจะเป็นเสียงรูปแบบไหนแต่ตัวตัวใบปิดของเล่นเนี่ยมันพอมีคำพูดออกมาให้เห็นแล้วว่าอาจจะมีคำว่า
อืม อ่า
are you ready หรืออะไรคำว่า yes
อ่านึกถึงของของไอ้นี่แล้วกันไกมูแล้วกันน่าจะเคยฟังที่มันจะมี
ครับ
เป็นเสียงอะเสียงคล้ายๆเสียงซามูไรแล้วก็พอสับเข้าไปก็ซุยา orange เออ lock on ซุยา
เออ ถูกถูก lock on เอ อ อ่า
แล้วก็ orange อะไร armor
อ่า จริงๆแล้วตัวเข็มขัดนักพากย์ที่มาพากย์เข็มขัดในแต่ละซีรีส์เนี่ย
อืม
หลายคนไม่ธรรมดานะพี่
แล้วเหรอ
อย่าง เอ็กเซส อ่ะคนที่มาให้พากย์เข็มขัดอ่ะก็คือฮิโรโนบุคาเงยามะ
เออ
หรือคนร้องเพลงดราก้อนบอลอ่ะชาลาให้ชาลา
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เป็นความรู้ใหม่จริงๆคุณผู้ชมคือส่วนตัวผมไม่เคยเคยรู้เออ
เออ อย่างของโอ๊ตอ่ะของโอ๊ตก็เป็นนักร้องเหมือนกันร้องเซนไตเนี่ยแหละ
ทาโทบาทาโทบาทาโทบา
เออ ถูกต้องครับผมคือเขาว่ากันว่าเสียง
เนี่ย
yes ตอนปิดท้ายเนี่ยมันเหมือนเป็นคำสั่งเหมือนคำเข็มขัดของพิศาจนะพี่ที่แบบจะมีคำว่า
อืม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 
please อะของเล่นที่หลุดออกมาเพิ่มเติมก็จะมีพวกอาวุธ
อ่าเป็นสวงสว่านดาบ
ต่างๆ เออ แต่มีอันนึงที่ผมคิดว่ามันเด็ดพี่ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แม่งสองพันสิบเจ็ดว่ะมันเอามาเล่นสักที
อืม คือ
สมาร์ทโฟนเหมือน rider เนี่ยเราเราพยายามมองหาสมาร์ทโฟนเข้ามาในซีรีส์อยู่สักพักใหญ่ๆแล้ว
คือใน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 สมัยหนึ่งอ่ะ Kamen Rider
ไฟ
ไฟว์
ก็เอามือถือพับที่ฮิตๆที่ญี่ปุ่นเนี่ย
อ่า ก็ตอนนั้นก็น่าจะน่าจะ smart ในยุคนั้นแล้วล่ะ
เออก็เอามาเล่นเนาะ
อ่า
ภาคนี้ก็มีสมาร์ทโฟนโผล่เข้ามาฮะแปลงร่างเป็นมอเตอร์ไซค์ได้
อืม
เป็นมอเตอร์ไซค์ของ Kamen Rider Build เนี่ยแหละนอกจาก Kamen Rider Build ที่หลุดออกมาแล้วเนี่ยก็ยังมี Kamen Rider อีกตัวหนึ่งที่แน่นอนว่าตอนแรกๆเนี่ยคงไม่ใช่มาดีนะฮะคงมา
ก็เหมือนเหมือนเหมือนส้มกับกล้วยอะฮะ
ฮะ
ตอนแรกๆเออ
ออกมาก็ตบตีกันก่อนแล้วก็ออกมาดีกันทีหลังนะฮะ
เออ ก็ก็จะเป็นฟอร์มประมาณอย่างนี้
เออ
อ่าอ่า
ชื่อ Kamen Rider Cross
เฮ้ยตัวนี้เท่
ผมว่าเท่ดีนะ
เท่มากมันเหมือนแบบมันเหมือนมัน
สีฟ้าฟ้า
เหมือนมังกรอ่ะอ่าดู Kamen Rider Cross เนี่ยจะนึกถึงเดนโอร่างหนึ่ง
อืม
ที่รวมกับไอริวริวทาโรริวทารอสอ่ะ
ภาค movie เหรอพี่
ไม่ภาคร่างธรรมดาเลยที่รวมกับริวทารอสที่ใช้ปืนอ่ะคือหน้ากากมันจะแบบมันจะคล้ายๆกัน
อ๋อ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 คือมันมีเขาเขาอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าคือริวทารอสมันก็เป็นมังกรใช่ไหม
ฮะ Rider Cross ก็โผล่มาแล้วทั้งอาวุธทั้งอะไรก็ตามเข็มขัดก็มีให้ดู
มี รู้สึกจะมีฟอร์มหนึ่งหลุดมาด้วยนี่ไอ้ Rabbit Tank ที่เป็นมี
ขั้นกว่าเออ
หนามหนาม เออขั้นอัปเกรด
เขาบอกว่าร่างนั้นน่าจะได้เห็นช่วงประมาณธันวาคม
คือจะบอกว่าตอนตอนแรกที่เห็นร่าง Rabbit Tank ของบิวเนี่ยนะฮะผม มีความรู้สึกว่าผมชอบมาก
ครับ
คือมันเป็นการรวมผสมผสานกับสองสีที่ลงตัวมาก แล้วและไอ้ตรงแขนตรงเนี้ยเป็นแท่งๆอ่ะสองแท่งประกบกันอ่ะ
อืม เออ คือมันไม่ มันไม่เหมือนดับเบิลที่แบบด้านหนึ่งสีเดียว ด้านหนึ่งสีเดียว
ใช่ คืออันเนี้ยมันดูเท่อะมันดูมีดีไซน์มันมันดูความมันเป็นความไม่เข้ากันที่แบบลงตัว คือมันจะเป็นเฉียงเฉียงกึกกึกกึกแบบเหมือนมาประกบประกบกัน
เหมือนเครื่องจักรกล ที่ซ้อนๆอย่างนี้
ใช่ พอมันมี rider ตัวใหม่ปรากฏมาแล้วก็มีฟอร์มต่างๆออกมาเพียบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนินจา
นินจาคอมิก
เออ นินจากับ comic
โคตรเท่เขาบอกว่าเป็นปากกา
อืม
G-Pen ปากกา G-Pen คือปากกาตัดเส้นสำหรับ
เออ
comic อะ
ใช่ใช่
ผสมกับนินจาโห
คืออีกข้างหนึ่งเป็นชูริเคน
เออ
อีกข้างเป็น G-Pen โอ้โห ไม่รู้ ไม่รู้ว่าลีลาการต่อสู้จะเป็นยังไงแล้ว
เท่ ผม
แล้วเขาอยากรู้ว่าเขาจะเอาไอ้ bottle ทั้งหลายเนี่ย มา merge ยังไง
อืม
เอ่อปูมหลังของ story จะเป็นยังไง
ที่เขาลือๆกันนะฮะว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องสักอย่างสร้างอะไรขึ้นมาหรือเปล่าตัวเข็มขัดนะฮะผมว่ามันคล้ายๆกับเครื่องบดน้ำแข็งใสของญี่ปุ่นนิดนึงอ่ะ
คือเวลาเราไปเจอรถน้ำแข็งใสปิ๊บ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 มาเนี่ยเราก็จะสั่งแบบเขียวแดง
เออเออ อ่า
ส้มเหลือง
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออนี่อาจจะเป็น
แล้วก็
mix น้ำแล้วก็หมุน
หมุนหมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กึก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 
แปลงร่างขึ้นมา
อ่า yes แล้วชุดเกราะก็ลอยมาปุ๊บปิ๊งปุ๊บปิ๊งปุ๊บปิ๊ง
เดี๋ยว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 เอ้ยมันอาจจะใช่ก็ได้
เออ
ตัวเอกเนี่ยมีสองตัวแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมคิดว่าแม่งคงไม่มาแค่สอง
อ่า ผมเดาธีมเรื่องไว้ผมอยากจะให้มันเป็นเหมือนไอ้นี่เว้ย เหมือนริวคีเว้ย
เออ
คือ rider บวกกับ rider กันเอง
เฮ้ย
แต่แต่หนึ่งตัวละครฟอร์มเยอะขนาดนี้เนี่ย ไม่น่าจะไหว
ฮะ
เออ
เฮ้ยแต่ตัวร้ายอ่ะที่หลุดออกมาพี่ไนท์โลกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นตัวร้ายที่เหมือน Kamen Rider อยู่นะแต่ประเด็นคือเขาไม่ได้ใช้คำว่า
ใช่
Kamen Rider อยู่ข้างหน้าเว้ย
จริงๆก็มี Kamen Rider หลายตัวนะที่แม้แต่ตัวเอกก็ไม่ได้ใช้คำว่า
อืม
Kamen Rider นะ อย่างฮิบิกิอย่างเงี้ย
อืม เออเฮ้ย
ฮิบิกิเนี่ยก็เขาก็ไม่ได้เรียกว่า rider นะเขาจะเรียกว่าอสูร
อ๋อคือในเรื่องในเรื่อง
เอออย่างวิสาดเองเนี่ยก็จะเรียกมาโฮสไก
เออ
หรือว่านักเวท คือ Kamen Rider เนี่ยมันทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อเนี่ยคือหนึ่งในซีรีส์ Kamen Rider
อ่าอ่าอ่า
แต่แต่ทุกตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกเรียกขานว่า Kamen Rider วิสาดในหมายถึงว่าในเรื่อง
ฮะฮะ
อ่าเพราะว่าตัวละครเขาก็ไม่ได้เรียกอย่างนั้นว่าเออนายเป็น rider เหรออะไรเงี้ยคือมันไม่เหมือนกับดีเคที่พูดพูดเลยว่าฉันก็แค่
เออ
rider ที่ผ่านมาอ่าประมาณนั้น
นึกออกนึกออก ที่หลุดมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นภาพของเล่นนะฮะแต่มีสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนพูดถึงก็คือตัวดีไซน์เนี่ยหลายคนจะรู้สึกว่าถูกชะตาเหมือนเหมือนย้อนกลับไปตอนอ่าโกดพี่
อ่า
ตอนโกดหลุดมาใหม่เนี่ยคนบอกเฮ้ยดีไซน์มันเท่มากชอบมาก
อืม
พอคนบอกชอบเยอะๆเนี่ยเนื้อเรื่องไม่
เนื้อเรื่องกากมาก
เนื้อเรื่องมันคนไม่ค่อยไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
เออ
หรือเอ็กเซสหรือไกมุหรืออะไรเงี้ย
เฮ้ยเอ็กเซก็โอเคเอ็กเซก็เท่
แต่คนบ่นเยอะพี่
คือนึกคือคือตาเขาเนี่ยทำให้เรานึกถึง เอส ดี กันดั้มเลย
ถูกต้อง
อืม
ก็ต้องยอมรับว่ากระแสส่วนใหญ่ละกันว่า Ex-Aid เอยไกมุเอยดับเบิลเอย
อ่า
คนก็บ่นก่อนด่าก่อนว่าเฮ้ยทำไม rider เดี๋ยวนี้ทำไมหน้าตามันเป็นแบบนี้วะ
คือคือคือจริงๆจะบอกว่าเป็นทุกครั้งครับเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ชินกับการเปลี่ยนแปลง
อืม
อย่าว่าแต่ Kamen Rider ที่เปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนฟอร์มไปในแต่ละภาคเลยนะเอาโปเกมอนก็แล้วกันโปเกมอนจากภาค
ครับ
X Y Z เนี่ย
ครับ
ในแอนิเมชันเนี่ยซาโตชิโอ้โหหล่อมากเท่มาก พอเข้าสู่ภาคใหม่ Sun and Moon ปุ๊บลายเส้นเปลี่ยน คือจริงๆแล้วอย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะฮะจนกว่าจะได้ลองชมนะสนุกไม่สนุก
ฮะ
ผมว่าต้องรอดูจริงๆ และผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณผู้ชม
อืม
เป็นคนที่รัก Kamen Rider อยู่แล้วนะฮะ
อืม
ก็เชื่อว่าคงจะดูแหละ ก็ดูมาซักไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวแล้ว
อืม เฮ้ย ต้องดูพี่ เพราะผมจะบอกว่าช่วงเนี้ยเด็กเขาอะซื้อลิขสิทธิ์มาด้วยนโยบายของญี่ปุ่นอะเขาเร่งลิขสิทธิ์ของ Kamen Rider ให้ฉายออก overseas เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยนะฮะ
คือปกติจะเป็นจะจะจะตามหลังญี่ปุ่นสองปี
สองปี ฮะ แต่ว่าตอนนี้ไทยได้ลิขสิทธิ์
อืม
Ex-Aid เนี่ยได้ข่าวว่าจะฉายในไทยนะฮะ แบบถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะฮะ ปลายสิงหาคมนี้ ซึ่งเวลามาอย่างเงี้ย ผมก็อยากจะบอกว่าให้ช่วยกันสนับสนุนเยอะๆดีกว่าครับ
ครับผม
คือโอเค อย่างตัว Rider Build เนี่ยอาจจะเราอาจจะต้องรออีกสักหนึ่งปีกว่าจะได้ดูแบบถูกต้องตามลิขสิทธิ์
อืม
แต่ถึงเวลานั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนช่วยกันดู
เห็นเห็นมีลงขันกันอยู่นี่
ผมเข้าใจนะแฟนแฟนไรเดอร์บ้านเรามันเยอะมากจริงๆนะฮะ ผมเองยอมรับว่าผมดูไรเดอร์มาตลอดทุกซีรีส์ ทั้งของเด็กเองเนี่ย ถ้ามีแผ่นผมซื้อมาตลอดนะฮะ
อืม
ไม่ว่าของค่ายไหนๆก็ตามนะครับ ผมสารภาพว่าผมซื้อเก็บมาทั้งหมด Ex-Aid เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก จะออกแผ่นออกมาเลยฮะ เดี๋ยวผมจัดมาเซตใหญ่แน่นอน
อ่าไม่ใช่แค่ดอลลี่นะ ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนนะฮะที่ที่รอสนับสนุนอยู่
ฮะ
คือผมไม่รู้นะว่าซีรีส์ที่นำถูกนำเข้าอย่างเงี้ยมีมีขายเป็น ดิจิตอลดาวน์โหลดไหม เพราะว่าอันนี้เนี่ยก็มีประโยชน์กับคนไลฟ์สไตล์อย่างผม
อืม
ถ้าเกิดเป็นหนังของ Marvel เงี้ยผมจะไม่ซื้อเก็บแผ่นนะ ผมจะซื้อใน
อืม
iTunes
เออ
อ่าแล้วก็ดาวน์โหลดมามีหนัง Marvel ทุกเรื่องเลย
ครับ
คือไปไหนก็อยากจะเปิดดูเมื่อไหร่ก็เปิดได้อะไรเงี้ยอ่าผมว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วเอามาจำหน่ายเป็นแบบดิจิตอลเนี่ยอาจจะไม่ต้องเสียต้นทุนค่าผลิตในการทำ packaging ด้วยอ่าอันนี้ก็เสนอไว้นะครับตอนหนึ่งตอนละสามสิบห้าบาทตอนละสี่สิบบาท
อืม ครับ อืม แต่ที่แน่ๆ ถ้าเป็นของเด็กนี่น่าจะเป็นเสียรายเดือนดูออนไลน์พี่ ซึ่งรายเดือนของเด็กคลับเนี่ยมันไม่แพง
อ่ะมันก็ไม่แพงเลยคือผมจะบอกว่าใครที่สมัครพวก
เออ
Netflix อะไรพวกนี้ดูอยู่แล้วเนี่ย ถ้าชอบดูการ์ตูนฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็สมัครได้สมัครเถอะ
อืม
อืมมันไม่แพงเลย
ไม่รู้จะมโนอะไรเยอะนะ เพราะว่าคลิปนี้เราไม่ได้เป็นพูดถึงการมโนแล้ว เป็นพูดถึงความรู้สึกดีกว่าหลังจากที่เรา
เห็น
เราเห็นตัวนี้โผล่ออกมานะฮะ
ครับ
คือสารภาพตามตรงว่าตอนที่เรามโนเนี่ย เราก็ตื่นเต้นกับตัวนี้อยู่แล้วเนาะ
อืม
แล้วตอนมันเปิดตัวมาเนี่ย โอ้โห แชทเพจ os แทบแตกครับคุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่
คือ น้องๆส่งเข้ามา
ส่งมาเต็มไปหมดเลยพี่เห็นยังนี่ไงมาแล้ว
เต็มไปหมด เห็นยัง เออ คือ
เออ
ก็ผมก็ตามอยู่นะฮะ ก็ได้เห็นตามเพจเนี่ย ก็เลยก็เลยอยากมาทำคลิปตรงนี้ด้วยนะฮะ
แต่ผมก็ยังคาดหวังอยู่นะว่าเขาจะเป็นตัวร้ายเหมือนกับพวกซีครอสเหมือนพวกอ่าดีเคดหรือเปล่า
คือดุๆนิดนึงใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่าคือลุคมันเป็นมันเป็นตัวร้ายเลยอะ
อ๋อ ม
อ่า คือคนนี้จะมาเป็นคนที่ปิดศักราชของ
เฮเซ Kamen Rider
นีโอเฮเซ
เออ
อ่า ที่เราเรียกกันเอง
อ่ะของเราเรียกนีโอเฮเซ
หรือเปล่า อ่า
โอเคโอเคนะฮะส่วนใครรอคลิป Kamen Rider แบบเต็มเต็มอยู่ part ที่สามเนาะ
ครับ อ่า
เดี๋ยวรอหน่อยแล้วกันรอเรื่องนี้ฉายไว้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาแน่นอนนะฮะ
ได้ ครับ
ก็วันนี้เราสองคนนะผมดอลลี่กับพี่อิ๋วเนคอนนะฮะขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอวาย
ครับ
omg ใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมให้ดีสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ได้ครับ สวัสดีครั
บั
บ
โจโจ
โหเราเราใส่กันยาวมากเลยนะเนี่ย
นะฮะ จบแล้วครับพี่
มือ ตุยา